โอ้ยย้อนวันวานนะพี่คะ
สภาพไม่น่าเป็นคนเล็กเนาะ
เพคะด้วย
ไหวไหมเนี่ยลูก
มันนอนเยอะไป
เฮ้ยหญิงเล็กลูก
นอนเยอะไปหรือไงกว่าจะได้ออก
มันแน่น
เอาถ้ามันลำบากก็นั่งเฉยๆไป
โปรดเอนกาย ข้าแค่อยากเอนเฉยๆ โอ๊ยมงกุฎ
สภาพไม่น่าเป็นคนเล็กเนาะ อันน่ะ สบายหรือเปล่า
ท่านชอบสะกิดตลอดเลย
สะกิดดิก็ละเมอทั้งคืนเลยอะ ดีใจที่องค์หญิงเลือกหม่อมฉันเพคะจะดูแลองค์หญิงให้ดีที่สุดอย่างที่บอกว่าอยากได้อะไรหม่อมฉันจะหาให้หมดเลยเพคะคิดถึงที่บ้านหรือเปล่า
ไม่เลยเจ้าค่ะ
กูเหนื่อยใจกับนางเอกคนนี้ว่ะ
ในขณะที่เจ้า
อยู่กับหม่อมฉันองค์หญิงจะไม่ลำบากเพคะ
องค์เพกหยับ กัดเอวได้ไหมคะมัน
เล่นเนื้อเล่นตัวซะอีก มันก็มืดแล้วอะเนาะ
<coughs>
มันเป็นยังไง แต่รอ เกิดเป็นรักครั้งแรกเจอ เธอจะรู้ตัวไหมละนอ ก็ไฟรักจนเต็มอุรา ดังมนต์คาถา ให้หลง รักจนงม งาย
อีกทางหนึ่ง
โอ้โห
พระราชา
และแล้วครับ
หญิงเล็ก
องค์หญิงก็เอาร่างไปรับดาบแทนคนรักของเขา
หญิงเล็กลูกพ่อ
องค์หญิง ทำไมใจร้ายอย่างนี้พี่อะค่ะ